สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 สิงหาคมปี 2567 อัปเดตต่อเนื่องครับเกี่ยวกับนโยบายที่หลายท่านติดตามนะครับผมเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้ครับมีแรงข่าวนะครับผมไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับสำนักงบประมาณก็ดีนะครับหรือว่าในส่วนของอดีตนะครับรัฐมนตรีนะครับนายทักษิณชินวัตรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้นะครับทิศทางมาดีเลยทีเดียวนะครับหลายท่าน ให้ความคิดเห็นว่ามีโอกาสเป็นไปได้สำหรับในเรื่องของนะครับการที่จะเปลี่ยนนะครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับเป็นการแจกเงินสดโอ้อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวอย่างไรนะครับผมนะไปอัปเดตกันแล้วก็ไปรับฟังพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในส่วนของเกี่ยวกับสำนักงบประมาณที่ยืนยันว่าสามารถนะครับแจกเป็นเงินสดได้แต่ต้องตรงตามเงื่อนไขในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดบางช่วงบางตอนร่วมกันนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตต่อไป นะครับเนื่องจากถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมนะครับชี้ข้อดีของการแจกเงินสดด้วยนะครับก็คือทำได้เร็วแต่ข้อเสียเนี่ยนะครับต้องระวังนะครับจะไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เต็มที่นะครับด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังระบุโครงการครับมีทางออกที่ดีซึ่งหลังจากมีความชัดเจนจะแถลงนะครับเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวอย่างไรเราไปรับฟังนะครับพร้อมๆกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงบประมาณนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็แง้มในเรื่องของวิธีการแจกเพิ่มเติมรวมไปถึงในเรื่องของอดีตรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับผมนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวอย่างไรเราไปรับฟังนะครับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรเรียนเชิญครับ
ตอนนี้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมีกระแสข่าวว่าอาจจะแจกเป็นเงินสด หรือว่าอาจจะไม่รอเรื่องแอปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ได้มีข้อเสนอมายังสำนักงบประมาณหรือยังครับ
ยังครับยังครับ
ยัง
แต่ถ้าทำได้นะ
ทำได้ใช่ไหมครับ
ฮะทำได้ครับทำได้
ครับ
มีวัตถุประสงค์เดียวเดิมคือกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ถ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณ67ก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้ ครับ
แล้วแต่รัฐบาลใหม่ตัดสินใจ
ฮะ จะพิจารณาครับครับครับแต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณรายการ
แต่ถ้า
งบกลางรายการนี้ครับ
อย่างงบ 68 เนี่ยถ้าจะทำในเรื่องของการที่จะรับวิกฤตเศรษฐกิจแบบที่สภาพัฒน์เสนอฮะอันนี้จะต้องทำยังไงฮะ
ถ้าเป็นไปตามวัตถุประสงค์คือกระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำได้ครับ ฮะก็มีโอกาสที่จะทำได้ก็ต้องมาเสนอครม.เพื่อมาปรับเปลี่ยนอะไรกรอบโครงการที่เคยครม.เคยเห็นชอบไปแล้ว เมื่อวันที่ 23 เมษายนครับ
แต่ว่าโดยเงื่อนไขถ้าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดว่าไปใช้ได้เฉพาะส่วนเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาดูกันใหม่ไหม
ก็ โครงการนี้ยังไม่ได้อนุมัติเป็นทางการนะครับเพียงแต่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกรอบโครงการและวงเงิน เพื่อสำนักงานมาตั้งงบประมาณรองรับทีนี้เนี่ยเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่เขาก็ต้องมีอาจจะมาดูนโยบายเพื่อทำอะไรแล้วก็ แต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณรายการนั้นครับ
ซึ่งเขียนไว้กว้างๆว่ากระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่
วัตถุประสงค์เขียนไว้กว้างๆไม่ได้เขียนไปล็อกว่าต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ต
เป็นชื่อของรายการงบกลางฮะไม่ได้เขียนว่าดิจิทัลวอลเล็ต
ดิจิทัลวอลเล็ตนี่มีอยู่3เรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้า เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต ดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ย จะสามารถใช้ประโยชน์ กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไปอันที่สามอันที่สองกับสามเนี่ยรอได้อันที่หนึ่งรอไม่ได้ นะครับแต่รูปแบบ อาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้
แสดงว่า
แต่ต้องถูกกฎหมายแล้วไม่ให้ขัดแย้งกับ คนที่ต่อเห็นต่างเยอะเกินไป นะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นแจกเป็นเงินสดจะตอบโจทย์
คืออย่างนี้ ข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็ว แล้วก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ย กลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเอง
ค่ะการประกาศนโยบาย
มีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ โครงการอาจเปลี่ยนแปลงแต่การอัดฉีดมีเหมือนเดิม
การอาชีพมี เท่าที่เมื่อกี้นี่ผมเดินผ่านไปเห็นนายกคุยกับฝ่ายงบประมาณก็บอกว่า ควรจะต้องทำ
เรื่องเศรษฐกิจสำคัญท่านจะมาช่วยในการที่จะ
ก็ช่วยให้คำแนะนำมาแต่ว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของนายกกับคณะรัฐมนตรีแต่ผมให้คำแนะนำได้
เอาละนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้เดี๋ยวอย่างไรก็เชื่อว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับฝากฝั่งทางด้านของรัฐบาลนะครับจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับนะเดินหน้าต่อในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ